พี่ๆท่านไหนนะครับ สนใจทำกรอบเงินแท้นะครับ ฝังพลอยแบบนี้นะครับ ติดต่อสอบถามทางข้อความได้นะครับ มาทางเฟซนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาชื่อเฟซนะครับ ไว้ท้ายคลิปนะครับ เนาะ เนี่ย ทักเฟซมาสอบถามนะครับ มีหลายแบบนะครับ มีหลายแบบให้เลือกนะครับ จะเอาเป็นกรอบทองคำแท้ก็ได้นะครับ เป็นทอง 90 นะครับ อันนี้ก็จะเป็นกรอบเงินแท้นะครับ 95% นะครับ เป็นกรอบเงิน 95% นะครับ เป็นงานสั่งทำนะครับ รับสั่งทำตามจำนวนการสั่งนะครับ นะฮะ พลอยก็มีหลายสีนะครับ แล้วก็ลงยาก็มีหลายสีนะครับ แล้วแต่จะเลือกนะครับ มีหลายแบบนะครับ แต่ละแบบราคาไม่เหมือนกันนะครับ เนี่ย ราคาไม่เหมือนกันนะครับ สอบถามได้นะครับ ทักเฟซมานะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นกรอบพรหมประสิทธิ์นะครับ เนี่ย ทำได้หลายแบบนะครับ หลายกรอบนะครับ มีหลายงานนะครับ งานสลุก็มีนะครับ เนี่ย นี่ฮะ สวยๆนะครับ จะเอาเป็นเพชรแท้ก็ได้ พลอยแท้ก็ได้นะครับ นี่ฮะ ทักเฟซนี่มาเลยนะครับ ทักเฟซมาเลยครับ